แม้แกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยส่งสัญญาณให้ทุกพรรคร่วมรัฐบาลนำรายชื่อครม.ส่งภายในวันนี้แต่ด้วยปัญหาภายในของพรรคพลังประชารัฐทำให้การจัดทัพครม.ของแพทองธารหนึ่งยังไม่แล้วเสร็จตามหวังชั่วโมงนี้เรียกได้ว่าพลังประชารัฐร้าวหนักแบ่งเป็นสองขั้วชัดฝั่งหนึ่งบิ๊กป้อมคุมกำลังอีกฝั่งหนึ่งร้อยเอกธรรมนัสดูแลหากยังพอตกลงกันได้อาจแบ่งเค้กคนละครึ่งจากโควต้าเดิมที่มีสี่ตำแหน่งคือรัฐมนตรีว่าการฝั่งละหนึ่งตำแหน่งและรัฐมนตรีช่วยอีกฝั่งละหนึ่งที่นั่งเพียงแต่ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยส่งสัญญาณผ่านบทเพลงหากพลังประชารัฐจะร่วมรัฐบาลถ้าจะมาก็มาทั้งตัว
<laughs> จะจะร้องเพลงของอัศนีวสันต์ <laughs> ถ้าจะมาต้องมาทั้งตัว คือ ผมว่าเป็นธรรมชาตินะว่า ต้องมีเสียงให้มันมีเสถียรภาพเพราะว่าปัญหาประเทศมันเยอะมากข้างหน้า ปัญหาที่ต้องเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างมีหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจต้องเปลี่ยนทางโครงในทางโครงสร้างเนี่ยมันมันต้องอาศัย การแก้กฎหมาย อาศัยการสนับสนุนจากสภาเพราะนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่ารัฐบาล มีเสียงพอถึงจะทำให้เกิดความมั่นเชื่อมั่นในประเทศไทย
ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอื่นดูแล้วค่อนข้างลงตัวโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยที่ยืนยันโควต้าเดิมที่มีสี่เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการและสี่เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยทั้งตัวบุคคลและตำแหน่งเดิมเช่นเดียวกับพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคประชาชาติที่มีคนละหนึ่งตำแหน่งว่าการ มาที่แกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยก็ยังจัดสรรไม่ลงตัวกระแสข่าวหนาหูเขย่าขยับมากสุดตามโผมีคนเก่าหลุดจากตำแหน่งไม่ได้ไปต่อ ห้าถึงหก คน เช่นขุนคลังพิชัยชุนหวชิระมาด้วยโควต้าของนายเศรษฐาก็ขอไม่รับตำแหน่งรวมถึงนายจักรพงษ์แสงมณีก็ส่อแววหลุด นายสุทินคลังแสงที่คราวนี้เสียงออดดังเตือนหมดเวลาต้องหลุดออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งข่าวนี้ต้องลุ้นว่าจะเป็นพลเรือนหรือเป็นทหารมาคุมกองทัพ แต่ที่ชัดคือนายกแพทองธารจะไม่ควบตำแหน่งนี้ตามมาด้วยนายมาริศเสงี่ยมพงษ์ที่เจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยบอกจะไม่ขอรับตำแหน่งและที่ต้องลุ้นคือนายเกรียงกันตินันอีกหนึ่งขุนพลอีสานของพรรคเพื่อไทยที่รอบนี้จะได้ไปต่อหรือไม่ สำหรับคนที่เข้ามาเติมเต็มในครม.หน้าใหม่ป้ายแดงมีสองรายชื่อปรากฏชื่อของนางสาวขัตติยาสวัสดิผลเพื่อนสนิทของพานทองแท้ชินวัตรและนายสรวงศ์เทียนทองที่ต้องลุ้นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเพราะเป็นถึงเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่ร่วมทำงานกับนายกแพทองธารมาตั้งแต่รับตำแหน่งหัวหน้าพรรค การตั้งครม.แพทองธารหนึ่งครั้งนี้ต้องเข้มข้นเรื่องคุณสมบัติเพราะนายกยอมรับไม่อยากให้ซ้ำรอยคาดใช้เวลามากกว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์กว่าที่กฤษฎีกาและเลขาครม.จะเช็คจบ
มันต้องมีเรื่องที่ต้องสอบถามกันก่อนใช่ไหมมันต้องสอบถามว่า จริงถ้ามีชื่อเหล่านี้ที่ที่กังวลสงสัยกันเนี่ย ถ้าส่งไปทางทำเนียบด้วยแล้วเนี่ยว่ายังไงนะคะก็ต้องต้องช่วยกันเช็คหลายๆฝ่ายเพราะเราเองก็ไม่ใช่เป็นคนกฎหมายนะคะเราอาจจะต้องมีทีมดูก่อนด้วยแล้วก็ส่งอีกทีนึงคือเอาเป็นว่าต้องต้องเช็คแล้วเช็คอีกรอบ
เราจะให้
จนต้องจับตาว่าหากปัญหาภายในพลังประชารัฐยังไม่จบภายใน
ท่านรักษา
หนึ่งถึงสอง วันนี้อาจเป็นโอกาสให้พรรคประชาธิปัตย์เข้ามาแทรกซึมแบ่งสัดส่วนเก้าอี้ครม.ได้กมลเนตร
งวดหน้า สามสี่
นวลจันทร์ สำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ